เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวกับยายติ๋วจ้า ข้าวสวยร้อนๆหนึ่งถ้วย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ มาค่ะมา แกงฮ้อนๆเลยจ้า หม้อบักใหญ่เลย นี่มา แล้วก็นี่ปลาทูหอมแม่หวานนะคะ จ้า นี่บักพริกเยอะๆกินได้แก้เผ็ดแตงโมจ้ะ มาค่ะมา ก่อนอื่นก็ขอกินขนมสองเม็ดค่ะ ยายบ่เอาเด้อซ้อนกลางยายเอาทัพพีกลางจ้ะ เพราะว่ายายติ๋วตักถ้วยใหญ่ตักเยอะเนาะค่ะเนาะ อยากให้พี่น้องเห็น จ้ะ ก่อนอื่นก็ขอปลาทูหอมนี่ละก่อนจ้า ไม่หยังเนาะแมบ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 เรายังบ่หนี <laughs> เราถึง <laughs> จ้ะ มาเด้อมาเด้อ ท่านสอนหน่อยมันสิตักบ่ได้พุ่นนะยายตักยายมักกินข้าวแกงหน่อไม้ดองยายติ๋วจะกินร้อยเข่านะคะเฮ็ดคือโจกกินค่ะ นี่ นี่ บ่แน่อาจจะกินเบิดคนเดียวก็ได้ อืม แกงหม้อบักใหญ่เลยจ้ะสองขวด หน่อไม้ดองย่าแม็กนะคะ ชุดแรก ได้กินแล้วค่ะ แต่ก็ยังบ่เปรี้ยวปานใด อืม พริกยายไม่ได้โขกใส่นะ แกงหม้อหนึ่งยายใส่พริกสิบห้าเม็ดยาย หั่นอย่างนี้เลยจ้ะ บ่ได้ใส่เป็นลูกโดดด้วยจ้ะ อืมสมอยาก สมอยาก อืมหอม ตั้งแต่ยายเฮ็ดคลิปสุดแรก หน่อไม้ดอง ได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วจ้ะ อืม ขาวจั๊วะ ยายเอาอันฝานกับอันฟักใส่กันเด้อ อันฟักขวดหนึ่งมันบ่พอยายฝานที่ใส่กระปุกใหญ่ ยายเพิ่มไปอีกค่ะ มันก็เลยมีตอนฝานนำ แซ่บ เข้ากันหลายพี่น้อง ปลาทูหอม พริก พริกทอด พริกจินดาแห้งทอด แซ่บแซ่บ บ่มีผัก เอาแตงโมแทนผัก อืม ปลาทูหอมเนื้อจะซุยๆอย่างนี้จ้ะ ข้าวเหนียวจ้ำนี่สุดยอดยายยายทอดหางจังสิแล้วจากเทื่อละหาง หัวมันยายจะไว้ใส่แกงหน่อไม้ยายตัดหางตัดครึ่ง เพราะว่ามันตัวใหญ่ แต่ว่ายายติ๋วพอแล้วเครื่องหางนี่จะต้องตัดสอง ตัดเทิบขึ้นไปหาหัวอีกหน่อยนึงแล้วก็ตัดให้มันเป็นสามชิ้น มันจะพอดี รอบหน้าจะมกใส่ใบตองจ้ะปิ้งใส่ใบตอง โอ้สุดยอดเลย ยายทอดแล้ววิธีทอดของยายได้ทอดออกมาแล้วฮ้อนๆนั่นแหละ ยายจะน้ำตาลโรย แล้วก็บีบบักนาวใส่หน่วยหนึ่ง ทอดพริก สุดยอด แกงใส่ข่าอ่อน หัวข่าอ่อนน้องแพรว่า ยายเอามาล้างล้างเห็นปะยังขาวอยู่นะคะ ยายเอามาล้างล้างล้างไว้ แล้วก็เป็นหัว ยายก็เอาใส่ฟิตไอติมไว้ เวลาจะกินก็หยิบออกมาทีละหัวละหัว มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ นี่เห็นปะคะ แกงใส่ไก่จ้า แต่ยายจะไม่ค่อยกินตอนไก่ดอก แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ไข่มดแดงย่ายย่างอยู่ว่าสิเอามาร่องใส่คือน้องแพรว่า ด้านลูกเขาเจ้าบ่กินน้ำ ข้าอ่อนนี่ก็ยำกินได้ พริกฝพริกเขาซอยซอยเอา ซอยก็ใส่ผัก สิบห้าเม็ด ยายแกง เพราะว่ายายมีอันนี้พริกทอด แล้วก็ย่านลูกกินบ่ได้ อยากเผ็ดทำมากินพริกทอดเอา ผักบ่มีหมกโม่แทนผัก ข้าวอ่อน โอ้เผ็ด ผักอีตูเก็บจากต้นไหมไหม อ่อนอ่อนหน่อไม้ อืม ทั้งอ่อนทั้งขาว สุดยอด แซ่บคัก แกงหน่อไม้ส้มยายบ่ได้ใส่ปลาร้าบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่ใส่เกลือใส่รสดี เกลือใส่นิดนึงแต่ว่าเฮาซีมหน่อไม้ซะค่อยๆปรุงรสเพิ่ม ส่วนขาอ่อน คำสุดท้าย กินแล้วพี่น้องมึง แล้วก็ขอจบคลิปแล้วแต่จะกินต่อจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่สามารถรับชมยายติ๋วมากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่กับยายติ๋วนะคะเนาะ บ๊ายบายเลิฟๆจ้า